เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ ไม่รู้ว่าแต่ละคนหรือว่าหนูจะได้กลับบ้านไหม ไงดีเนาะ
โอ้ยใจหายลูก
ตีลังกา
เอาของนี่เก็บเข็นเข้ามาเก็บหน่อยแล้วลูก
ได้แล้วเหรอคะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยลูก ยังมีเวลาอีก
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ ในระหว่างทางการเดินทางจากเมืองเฟืองไปที่นครหลวงเวียงจันทร์ค่ะ อันนี้กำลังเดินทางไปที่นครหลวงเวียงจันทร์นะคะแต่ว่า อยู่บนทางด่วนใช่ไหมคะนี่
นี่คือบนทางด่วนแล้วลูก
บนทางด่วนค่ะแล้ว ยางรถตู้ข้างหน้านะคะ แตกค่ะ ก็เลย กำลังหาวิธี แบงอยู่เด้อนะคะ
เลข3
แต่ว่าอุปกรณ์ยังไม่ครบก็คืออุปกรณ์ไม่ครบนะคะ ซึ่งในขณะนั้นหนูก็กำลังหลับอยู่ ตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะคะ ต้องช่วยไหมคะ โอ้โห คือกระเป๋า ทุกคน นี่นะคะ รถยางแตก
คนที่ขับรถแล้วก็คนที่เดินทางมาด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะซ่อมรถให้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้กลับแน่
สัญญาณก็ไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ ดีแล้วเมื่อกี้เราส่งรูปลงไปแบบ เป็นกลุ่มนะคะ อันนี้เป็นทางด่วนของ ลาวค่ะ จาก เมืองเฟืองไปที่วังเวียงนะคะ มีแต่ป่าไม่มีบ้านคนเลยค่ะ ไม่มีบ้านคนเลย สถานการณ์นี้ อุปกรณ์เครื่องมือไม่ครบนะคะ อุ้ย บนทางด่วนเลยนะคะเนี่ย มีแต่ป่า คนน่าจะปลูกข้าวนะคะเนี่ย
ไปอาบน้ำที่บ้านก็ได้ แต่เข้าบ้าน
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับได้ครับหน้ามาพี่เนี่ย
เรียบร้อย
เขาไม่ได้ขับ
ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
เขาเป็นคนศรีสะเกษเขาไม่ใช่คน รู้จักไหมนะ แท็บเล็ตไม่อยู่กับใคร
จะเดินทาง
อยู่กับพ่อป่ะ
บ้านเดี๋ยวผม
ขอแบบแท็บ ถามพ่อใจได้แท็บเล็ตอยู่กับใครพ่อ
บนทางด่วน
แท็บเล็ตอยู่กับพ่อป่ะ
ไม่มี
ไหนวะ
เดี๋ยวเพิ่นปิด
อ๋ออยู่นี่
โอ้ ไม่รู้ว่าตอนนี้ถึงไหน มันใกล้ถึงเวียงจันทร์หรือเปล่าหรือยัง ก็ไม่รู้เลย เตรียมเอาเดินทางต่อค่ะ
เชิญครับ
นึกว่าจะไม่ถึงเวียงจันทร์แล้ว ขอโทษที่เท้านอนไม่สุภาพ ดังแหงแมบอยู่
กว่าจะซ่อมรถได้นะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะทุกคน แต่ว่าดีนะคะที่รถตู้นะคะรถตู้ที่เดินทางมานี่แหละค่ะ มียางรถนะคะสำรองไว้นะคะ แต่ว่าหนูอ่ะคือดีใจมากๆที่ว่าพี่เขามียางรถสำรองไว้นะคะ ดีสุดๆเลย ก็คือมีรถที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ไม่มีใครช่วยเลยค่ะ ทุกคนก็คือต้องช่วยเหลือ ตัวเองนั่นแหละทุกคนเนาะแล้วก็ จากนั้นพอรถซ่อมได้ก็เดินทางต่อนะคะ ก็เส้นทางก็มีการเข้าอุโมงค์ด้วย ซึ่งเส้นทางเนี้ยหนูก็ไม่เคยเดินทางมาก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้คือจากเมืองเฟืองไปที่เวียงจันทน์นะคะ เพราะหนูเองก็ต้องไปทำธุระที่เวียงจันทน์ด้วยนะคะรถยางแตกที่ เส้นทางด่วนนะคะ ทุกคนเป็นเส้นทางด่วนนะคะ ก็มีประมาณ 2 เลนนะคะ ประมาณ 2 เลนนี่แหละค่ะ แต่ว่าเส้นทางนะคะก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ทุกคนก็ตรงที่ยางแตกนะคะ
แล้ว
ก็ไม่มีบ้านคนด้วยค่ะ ทุกคนส่วนมากจะไม่มีบ้านคนเลยค่ะ ส่วนมากจะอ้อมล้อมไปด้วยป่าแล้วก็ภูเขานะคะ เพราะว่าเขตแถวเนี้ยมันจะขึ้นมาทางภาคเหนือของลาวค่ะ ถ้าขึ้นมาทางภาคเหนือของลาวส่วนมากจะมีแต่ภูเขานะคะ ส่วนภาคใต้ของลาวจะไม่ค่อยมีภูเขาเหมือนภาคเหนือของลาวค่ะที่รถยางแตกนะคะ
ตอน
ก็ทำให้คนหลาย ๆ คนนะคะ แอบตกใจนะคะ กลัวว่ามันจะซ่อมไม่ได้ แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้าน เพราะว่าแต่ละคนก็จองเครื่องจองตั๋วนั่นแหละค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็กลัวไม่ทัน กลัวขึ้นรถไม่ทันนะคะ กลัวตกรถนะคะ ซึ่งติงก็กลัวนะคะ กลัวคนที่รอหนูที่เวียงจันทน์นะคะ เขาจะรอนานนะคะ อันนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกัน หนูก็ได้ถามคุณพี่ขับรถนะคะว่าจากเมืองเฟืองที่เราพักอยู่นะคะ ไปที่เวียงจันทน์นั้นใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ พี่เขาก็บอกนะคะว่าใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็กินข้าวที่เมืองเฟืองเสร็จแล้วประมาณ 8 โมงก็ออกเดินทางนะคะ เพราะว่าต้องนั่งเรือมาข้ามอีกฝั่งด้วยเพื่อขึ้นรถตู้แล้วก็ไปต่อค่ะ ส่วนหนูเองนะคะก็มาเที่ยวกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ พอถึงเวลานะคะหมดหน้าที่แล้วนะคะ ก็ต้องกลับบ้านนะคะ ทุกคนไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ มาเที่ยวหลวงพระบาง 1 วัน 1 คืน 2 วัน 1 คืนนะคะแล้วก็เที่ยวที่วังเวียง 1 คืน แล้วก็เมืองเฟือง 1 คืนนะคะ ส่วนแม่ก็เป็นห่วงนะคะ พอติงบอกว่ารถยางแตกนะคะ แม่ก็บอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรมากไหมนะคะ เพราะว่าถ้ารถยางแตกอ่ะบางทีมันมีการพลิกคว่ำได้ใช่ไหมคะ ส่วนแม่เองก็เป็นห่วงมากเช่นเดียวกันค่ะ แม่ก็จะโทรคุยกับน้องตุ๊กตลอดเลยนะคะ เวลาที่หนูไปไหนมาไหนนะคะ แม่ก็จะโทรคุยแล้วก็ถามหนูตลอดเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ ซึ่งแม่เองก็เป็นห่วงนะคะ ไม่ใช่ว่ามาแบบนี้แล้วพ่อแม่จะไม่เป็นห่วงนะคะ แม่ก็บ่นคิดถึงนั่นแหละค่ะทุกคนอ่ะน้องเตงก็ไปเที่ยวประมาณ 3-4 วันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ คราวนี้จะได้กลับไปทำหน้าที่ลูกสาวที่ดีของแม่คุณแล้วนะคะ ปกติแล้วก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะไปช่วยงานแม่นะคะ ทุกคนก็คิดถึงแม่คุณมากๆนะคะ อยากไปหาแม่อันนี้นะคะก็เป็นทางด่วนของประเทศลาวนะคะ
ส่วน
ก็จะเป็นตรงที่ สิ้นสุดนะคะหรือเราก็ต้องแบบมีการตรวจอะไรออกเข้าอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็เหมือนที่ไทยเลยนะคะ แต่ว่าก็มีหลายเลนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาสรุปก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ให้ทุกคนดูนะคะ มันก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ เพิ่นก็จะแบบมีการคิดมีการป้องกัน แต่ว่ารถจะบ่ค่อยหลายปานใดนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงที่เทศกาลนะคะ คนก็จะหลายอยู่ค่ะทุกคนแล้วก็คนเยอะเนาะช่วงนี้คนบ่ค่อยเที่ยวหลายปานใดนะคะ แต่ว่าพอเราถึงสถานที่จริงๆอ่ะมันก็เยอะเหมือนกันค่ะ ส่วนมากคนที่มาเที่ยวที่เป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติส่วนมากก็ จะเที่ยวด้วยรถตู้ค่ะ
แล้วก็มีคนไทยหลายๆคนนะคะ ถามน้องตุ๊กเข้ามาว่า ช่วงไหนจะกลับมาไทยหรอน้องตุ๊กตา อันนี้หนูยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าหนูจะกลับไปไทยในช่วงไหน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ เพราะว่าหนูเพิ่งสอบเสร็จนะคะ และหนูก็กำลังศึกษาเรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 หลังจากที่สอบเสร็จแล้วนะคะ เปิดเทอมมิถุนายนนะคะที่จะมาถึงนี้นะคะ ทุกคนอีก 2-3 เดือนก็จะถึงละ อีก 2 เดือนกว่าก็ถึงละนะคะ หนูก็จะขึ้นปี 2 แล้วนะคะ แต่ว่าความรู้ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อาจารย์ที่สอนมาก็ส่งคืนอาจารย์หมดแล้ว <laughs> พูดเล่นนะคะ ทุกคนก็พอได้อยู่ค่ะ ภาษาอังกฤษก็พอ speak English ได้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่เก่งนะคะ แต่ว่าก็กำลังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะมารีวิวเส้นทางนะคะ การเดินทางจากเมืองเฟืองไปที่เวียงจันทน์ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็เห็น FC เม้นบอกมาเยอะเลยว่าทำไมประเทศลาวนี่คือแบบเหมือน 40 ปีที่แล้วของไทยเลย อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะทุกคน <laughs> หนูไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า 40 ปีที่แล้วของประเทศไทยเป็นยังไง แต่เห็น FC เม้นมาเยอะมากๆว่าเส้นทางนี่คือแบบเหมือน 40 ปีที่แล้ว 50 ปีที่แล้วของไทยเลยน้องตุ๊กตา แต่ว่าบอกเลยนะเส้นทางก็จะคึกคืนนิดนึงนะคะ บอกเลยว่านั่งรถไฟนี่คือแบบนอนแทบไม่หลับนะคะ ตับแทบกระเด็นเลยค่ะทุกคนไส้พุงนี่คือแบบไม่อยู่กับที่แล้วนะคะ เคลื่อนย้ายไปตามร่างกายโยกเยกไปนะคะ เพราะว่าเส้นทางก็จะค่อนข้างที่ มีลูกรังอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ เข้าใจกันนะคะ ทุกคน <laughs> ดูจากการจับกล้องแล้วนั่งบนรถนะคะ อันนี้ไม่ได้แบบเสแสร้งหรือว่าทำแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนซึ่งมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ทุกคนซึ่งน้องคนนี้ก็กำลังนอนอยู่นะคะ บอกกันเลยว่าตื่นเลยค่ะ ทุกคนเพราะว่ามันหลับไม่ได้นะคะ เพราะเส้นทางแบบมันมีลูกรังแล้วก็มันมีหลุมด้วยนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะมีหลุมเป็นบวกเป็นตมนะทุกคนเนาะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มันจะมีเส้นทางในตัวเมืองอยู่ค่ะ ทุกคนมันจะมีเส้นทางคอนกรีตด้วย แล้วก็เป็นเส้นทางยางลาดยางมะตอยด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะทางก็จะลูกรังเยอะเพราะว่าเขากำลังจะทำถนนใหม่นะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ ตอนนี้เข้าสู่แล้วแหละ เข้าสู่เวียงจันทน์แล้วนะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะว่ามีปั๊มปตท.ด้วยนะคะ ที่ไทยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ลาวก็จะอาจจะไม่เยอะเหมือนที่ไทยนะคะ ที่ลาวจะมีน้ำมันแค่2แบบเองทุกคน มีน้ำมันกาซวลแล้วก็แอคชั่งนะคะ แต่ที่ไทยมีหลายแบบมากๆเลยค่ะ เวลาที่หนูไปไทยทีไรนะคะ หนูจะแปลกใจทุกที
อันนี้มาแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วก็จะไปหาซื้อ น้ำยาทาผิวนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่เวียงจันทน์แล้วนะคะ ก็เข้าสู่เวียงจันทน์นั่นนะคะ
เฮ้ยกสิกรไทย
อะไรคะอะไร กสิกร
ไหนลองสแกนนี่มันกดเงินได้ไหม
เอามีกสิกรไทยได้เหรอ
มีสิ
เอ้ยหนูเพิ่งรู้ทำไมมาอยู่นี่ได้อ่ะ ลองกดเหรอ
เด็กเอาท่านผู้ชม
เอ้ย เอาดิ
เนี่ยเขา
สบายดีอ่านออกไปเถอะ
เออนี่ไงออกหูนี่เห็นไหมเขาบอกว่าไงอะไรวะเนี่ย นี่ไงสแกนได้เลยนี่นี่
สแกนได้เลย โอ้โห
สแกน QR code เฮ้ยเมืองเรามีอันนี้ด้วยว่ะ
เออ
ทดสอบดิ
ลองดิพี่คิว
เฮ้ยเข้าไม่ได้ มันก็จะขึ้นบอกว่า QR code ไม่ถูกต้อง มันน่าจะเป็นของเครือข่ายเราอย่างเดียวมั้งเพราะเราไทย
น่าจะเป็นของลาวมั้ง
โคตรเท่เลยตู้เท่ของเมืองไทยเลย
ตู้เท่กับเมืองไทยดูไปไป
ถ้ากิฟฟี่ก็มีเมืองไทยก็มีกิฟฟี่นะ
เออหนู แต่ไม่รู้ว่า อันนี้ก็คล้ายๆเซเว่น
ฮะข้างนี้ไม่มีที่ถุงเท้าเหรอลูก
นี่ไงนี่ก็คล้ายๆเซเว่น
ถุงเท้าของอะไร
โอ้ย จะได้หาซื้อของที่อยากได้
ตอนนี้หนูอ่ะมีเงินติดตัวอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะคะ หลังจากที่แบบ นั่นแหละก็ใช้อย่างประหยัดแล้วนะคะ ทุกคนน้องตุ๊กเองก็ไม่ใช่คนว่าจะมีเงินอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ใช้อย่างประหยัดนะคะ เวลาเที่ยวก็คือเที่ยว แต่ว่าเราก็รู้ว่าเราต้องควรเก็บ เราต้องควรใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ แล้วหนูก็มาถามแม่ค้านะคะว่ารับเงินบาทไหมนะคะ เขาบอกว่ารับค่ะ แล้วหนูก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ทีแรกกลุ้มใจว่าจะต้องไปกดเงินกีบ จะต้องไปหาแลกเงินกีบได้ที่ไหนนะคะ แต่ว่าการที่เอาเงินบาทมาแลกที่ลาวมันก็ได้เยอะอยู่ทุกคน แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แลกที่ เป็นตรงที่รับแลกอ่ะ เราจะได้เรทเงินน้อยมากๆนะคะ นั่นแหละ ได้เงินเรทน้อยมากๆนะคะ จริงๆแล้วเงินบาทหนูไม่อยากเอามาใช้เลย แต่ว่าอันนี้มันจำเป็นจริงๆค่ะทุกคน วันนี้ก็มาหาซื้อของนะคะ สิ่งที่ได้ก็แค่ได้แค่กันแดดนะคะ เป็นครีมน้ำยาทาผิว ก็คือครีมกันแดดทาตัวนั่นเองค่ะ หนูให้ไปประมาณ 1,000 บาทนะคะ แม่ค้าก็จะทอนมาเป็นเงินกีบให้นะคะ แน่นอนเลยว่าถ้าเราให้เป็นเงินบาทนะคะ เงินทอนจะได้รับมาเป็นเงินกีบค่ะ เพราะส่วนมากเขาจะไม่มีเงินบาทกลับมาทอนให้นะคะ ส่วนร้านสรรพสินค้านะคะ ทุกคนส่วนมากก็จะเป็นสินค้าไทยนี่คือ 99% จะเป็นสินค้าไทยเลยค่ะ แล้วก็ราคาก็จะแพงกว่าที่ไทยแน่นอนค่ะ เพราะว่ารับมาจากไทยแน่นอนแล้วมันต้องมีค่าขนส่งนั่นนู่นนี่ใช่ไหมคะ มันก็ต้องแพงกว่าที่ไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้ทุกคนสามารถซื้อจากที่ไทยมาได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าทุกคนไม่สะดวกก็ลองมาซื้อที่ลาวดูนะคะ แต่หนูก็ยังแอบสงสัยตู้กสิกรตอนที่พี่คิวไปกดดูนะคะ พี่คิวลองเอาโทรศัพท์สแกนดูนะคะ ก็สแกนไม่ได้นะคะ ซึ่งหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ้ยมันมีมาได้ไงนะคะ ธนาคารกสิกรไทยด้วยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าเขาใช้แอป หรือว่าธนาคารอะไรกดนะคะ เอาตังค์ รูปภาพที่ทุกคนเห็นหรือว่าวิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นชุดนักเรียนของลาวนะคะ ทุกคน เป็นชุดนักเรียนม.ต้นนะคะ ทุกคนถ้าเป็นชุดนักเรียนม.ปลายนะคะ มันจะต่างแค่ตรงที่ผ้า ตรงติดเสื้อของถงเสื้อนั่นแหละทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ตัวเมือง นี่คือเมืองหลวงของประเทศลาวนะคะ ก็คือแขวงเวียงจันทน์นั่นเองค่ะ แต่ก่อนนี่เป็นหลวงพระบางนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้คือเวียงจันทน์ค่ะ อันนี้ถ้าใครได้มาลาวแล้วก็ห้ามพลาดเลยค่ะทุกคน เพราะว่านี่คือประตูชัยนะคะทุกคน ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะจนถึงปัจจุบันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อที่มีโด่งดัง ใครมาแล้วก็ห้ามพลาดค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่มีแค่ประเทศไทย หรือไม่ใช่มีแค่ประเทศลาวนะคะ ก็มีหลายประเทศที่มาเที่ยวค่ะ ใครมาก็การเดินทางก็จะค่อนข้างสะดวกสบายนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองนั่นเองค่ะทุกคนเนาะ มันมีรถตุ๊กๆนะคะ รถแท็กซี่นะคะ มอเตอร์ไซค์นะคะ วินมอเตอร์ไซค์ เราสามารถนั่งไปหลายๆที่แล้วก็หลายๆจุดได้ค่ะ
ນີ້ຢູ່ໃສກໍບໍ່ຮູ້ຂອງວຽງຈັນ ເພິ່ນພາມາແວະກິນເຂົ້າ ກໍມາແວະກິນເຂົ້າກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິເດີນທາງໄປຫາຄົນບາງຄົນທີ່ແບບວ່າທຸກຄົນອາດຈະເຊີໄພຣສ໌ເນາະ ເຊີໄພຣສ໌ເລີຍວ່າຄົນຄົນນັ້ນແມ່ນໃຜ. ຕອນນີ້ກໍຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ດູວ່າເປັນຈັ່ງໃດຕໍ່. ບາຍຄ່ະ ບາຍບາຍ.
โอเค เดี๋ยวบอกได้ไหม
EP ต่อไปนะคะ น้องตุ๊กจะพาทุกคนไปดูสาวปริศนานะคะ ที่ลุงเตงนั้นจะพาเขาไปหาหมอนะคะ เนื่องจากว่าทุกคนต้องติดตาม EP ต่อไปนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนั้นที่เวียงจันทน์นะคะ เรื่องนี้ต้องพาคนนั้นไปเข้าโฮงหมอก่อนเด้อ